รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีครับ ก็พบอีกกันเชยอีกเช่นเคยครับกับลุงลิงนะฮะ ก็วันนี้มาไลฟ์สดเหมือนเดิมครับนำกลุ่ม ตอนนี้มาแดงแล้วนะ โอเค ตามมาครับน้ำเงิน นี้ทุน 6,000 นะฮะ วันนี้ทุน 6,000 เหมือนเดิม ทุน 6,000 เหมือนเดิมครับ ไม้แรกจะเป็นยังไงนะเนี่ย เฮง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 ฮัลโหล เฮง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  กงเข้าอ่ะกงเข้า โอ้โห เหี้ยอะไรเนี่ย เรียบร้อยเลย ไม้แรกอีกแล้ว ทบแดงครับ ทบแดง ทบแดงเลยครับ ทบแดง วันนี้เฮงเฮงหน่อยเว้ย วันนี้เฮงเฮงหน่อยเว้ย โอ้ย มาครับ มาครับ คนในกลุ่มยังไงเนี่ยครับ โอ้โห ขอยบวก ขอยบวก พาบวก พาบวก สวยหน่อย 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 มา3 3ตัด3นะ เฮียกงเข้า กงเข้าคู่เลย เอ้ย ได้อยู่ เรียบร้อยดิ เฮียกงเหมือนกันนี่หว่า โอ้ย 4 5ดิ เออ เรียบร้อย บวก1นะ บวก1นะ โอ้ย เสียวนะ สวย สวยเลย สวย ลุงบวก1ไม้แล้วนะ ลุงบวก1ไม้แล้วนะ แดงตามไปครับ แดงตามไป แดงตามไป นี่ต้องแดงตามไปแล้ว แดงตามไปแล้ว ตามแดงไป ตามแดงไปครับ เสียวๆไปครับ วันนี้ บวกนะครับ ช่วงบ่ายๆอย่างนี้ ผมว่าเล่นดีนะ เล่นดีนะ ส่วนใหญ่จะบวกนะ 6นะ 6นะ อย่า เรียบร้อย บวกไปดีครับ บวก2 บวก2 ง่ายๆไปครับ บวก2 แดงไปครับ แดงตามแดงไป ตามแดงไป แดงไป แดงไปครับแดงไปครับ เนี่ยถ้ามันเป็นมังกรแบบนี้อย่าไปฝืนนะแดงตามไปเลยครับแดงตามไป ช่วงมา2 3อย่างเงี้ย รับรองมันจะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเราตามแดงไปก่อน อย่าไปฝืนนะ ไม่ใช่จะรอตัดเนี่ยมันจะผมโดนตลอดเลยตรงเนี้ย ถ้ามันจะไปตามน้ำเงินน้ำเงินเรื่อยๆมันจะแดงแดงแดงไปเรื่อยๆนะคิดว่าจะตัดอยู่นั่นน่ะ เนี่ยครับเนี่ยฮะตามไปตามไปบอกแล้วมันต้องตามไป เนี่ย บวก3ง่ายๆไปเลยครับแดงต่อครับแดงต่อ แดงต่อไป งี้ ใครมั่นใจลงเลยนะใครมั่นใจลงแบบ ลงเบิ้ลเลยนะ เนี่ยช่วงแบบเนี้ยช่วงแบบเนี้ย แต่วินัยสำคัญนะลงสม่ำเสมอดีกว่าฮะ ลงสม่ำเสมอดีกว่าเราเล่นเน้นวิเคราะห์นะ บริหารความเสี่ยงให้ดีนะเดินเงินดีๆ นี่ฮะดูนะ ปึ๊บยังไงครับ เรา9นะ ชนว่ะ เขา9เนี่ย ชนนะชนชนชน ชนนะ ตามแดงครับแดงแดงแดง ยิ่งชนอย่างนี้ยิ่งต้องแดงนะยิ่งชนอย่างนี้ยิ่งต้องแดงนะ ชนระหว่างมังกรหรือว่าอยู่ตรง3แบบตรงเนี้ย พอมาแดง3ใบปุ๊บแดงชนะ3ครั้งถ้ามันชนปุ๊บเราตามแดงไปเรื่อยๆนะโอกาสที่จะแดงไปเรื่อยๆมันจะมีนะเฮ้ยตรงนี้เขาแต้มสูงอยู่นะโอ้โห โดนกันนะ ยังไงครับ3เหรอ เขา3นี่ไงฮะนี่ไงชนอีกแล้วชนอีกแล้วผมว่าจะลงชนเหมือนกันนะในใจ ชนอีกแล้วนะ ชนอีกแล้วนะ ว่าจะลงชนเหมือนกันนะฮะ แดงครับแดง แดงดีกว่าแดงดีกว่า ตามแดงไปครับตามแดงไป เปิดมานะฮะโอ้โหกงเขาสวยอยู่นะเขา2เอง3เรา7สูงอยู่นะเรียบร้อยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะบวก4ฮะ บวก4ฮะ จริงๆถ้าชนเนี่ยชน1ครั้งแล้วเนี่ยต้องตามชนนะ ตามชนไปเลยชนแล้วก็ลงแดง แดงต่อไปครับแดงต่อไป มังกร มังกรมา มังกรมานะแดงไปนะ เนี่ย มัวรอตัดน้ำเงินนะโอ้โหเล่นดักน้ำเงินนะโดนหลายแล้วเนี่ย โดนตรงนี้บ่อยนะค่อนข้างแบบ6โอ้3ชนเนี่ยฮะ ชนอีกแล้ว แดงไหมครับแดงไปอย่างนี้4ไม้นะเล่น10ไม้พอครับรอบละ10ไม้รอบละ10ไม้พอ เล่นนานมันจะเหนื่อยนะลุ้นเหนื่อยเกิน เล่นนานโอกาสหัวร้อนมีนะ เล่นแล้วก็พักเล่นแล้วก็พักนะ เล่นอย่าใช้อารมณ์ครับเล่นอย่าใช้อารมณ์ โอเคเขา5เขา3โอเค เนี่ยฮะไปเรื่อยครับไปเรื่อยเลยครับมังกรครับมังกร บวกไปครับบวก5ไปครับแดงครับแดงแดงตามแดงไป ดำแดงดำแดง หาแดงวิธีการหามังกรนะ วิธีการหามังกรนะถ้าเกิดเนี่ยถ้ามัน มีการชนระหว่าง แดงตรงนี้นะ โอกาสที่มันจะมาเป็นมังกรมีนะ เนี่ยครับวิธีการหามังกรนะสำหรับผมนะ นี่5นะ โอ้โหโดนแล้วครับตัดแล้วตัดแล้วโอเคตัดแล้ว ถ้าตัดอย่างนี้อ่ะ น้ำเงินไปครับน้ำเงินไป ทบเงินครับทบเงินทบเงิน ทบเงินนะทำไมผมทบเงินเพราะว่าตอนนี้แดงมันค่อนข้างมาเยอะแล้วนะมันจะออกน้ำเงินบ้างนะ ถ้าแดงตรงนี้เราผิดอีกโอกาส น้ำเงินจะมีนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิเคราะห์ถูกไหม ตรงนี้นะตรงนี้เราสูงเท่า สูงนะ 3เหรอ โอ้โห1เรียบร้อยว่ะโดนว่ะ ไปแดงอีกวะ นี่เริ่มปิงปองแล้วนะลองตามน้ำเงินนะทบน้ำเงินนะครับทบน้ำเงินไป นี่ทบน้ำเงินไป เริ่มเสียวแล้วฮะเริ่มเสียวแล้วนะเริ่มเสียวแล้วนะ 1,600แล้วนะ 1,600แล้วนะ นี้มันจะออกน้ำเงินหรือเปล่าเนี่ย มันเริ่มปิงปองแล้วนะเริ่มจะปิงปองแล้วนะมันจะเป็นเทนเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเทนนะ นี่จะ sideway ถ้าออกแดงตรงนี้อีกนี่ผมว่ามันก็ต้องน้ำเงินอีกอะ เสียวนะเสียวนะ5แล้วนะโอ้โห ดูครับ ดูครับ ดูครับเรียบร้อย เสียวๆไป บวก6บวก6นะฮะบวก6น้ำเงินไป นะมันจะเริ่มปิงปองนะ เริ่มปิงปองเราก็ตามปิงปองไปก่อนครับ เทคนิคผมก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมาก นี่ฮะ ตามแดงไหมครับตามแดงไหมครับ ถ้ามีทุน 6,000 เล่น 2-3 ครั้งนี่ก็800 800 นี่ก็โอเคนะวันละ800นะ ดูนะดู6ฮะ6เรา5นะ เรา5นะเรา9 9หลังนะ บวก7ไปครับบวก7ไป นี่ฮะหาห้องประมาณมีมังกรหน่อยฮะ ส่วนใหญ่ผมจะหาห้องที่มันจะเป็นมังกรก่อนนะ บวก8แล้วก็น้ำเงินไปนะน้ำเงินไป ช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยมันจะเล่นง่ายหน่อยนะ น้ำเงินไปฮะ กงนะกงนะสวยนะอุ้ยสูงอยู่นะ สูงอยู่นะ6นะไม่เรียกแล้วเนี่ยเรียบร้อยฮะปิงปอง ปิงปองง่ายๆครับชิวๆแดงไหมครับแดงไหมครับ แดงครับ ลงคลิปทุกวันนะอัดคลิปอัดปุ๊บลงเลย แดงนะฮะแดง มาครับจะปิงปองไหมฮะแต่ไม่แน่มันไม่ปิงปองนะครับเพราะว่ามันโอกาสอย่างเงี้ยมันจะมาแล้ว เนี่ยฮะเริ่มจะน่าจะโดนแล้วมั้งเนี่ยอ๋อได้อยู่ได้อยู่ปิงปองไหมครับ9แล้วนะบอก9แล้วนะ มันคงไม่ปิงปองหมดหรอกครับมันจะมาเป็น2 3แถวแถวนี้2 3แถวแถวนี้ มันต้องผมว่าดองแดงมาแล้วแดงครับแดง เนี่ยแถวเนี้ยมันน่าจะไม่ปิงปองแล้วนะ ถ้าเราผิดตรงนี้มันเป็นน้ำเงิน ก็มาแดง อันนี้สูงอยู่นะ เขาหนึ่งนะ โอ้โหโดนว่ะ โดนว่ะ มันปิงปองยาวเลยเหรอวะ เราฝืนแล้วนะเราฝืนแล้วนะ เอาน้ำเงินวะน้ำเงินวะ ทบเงินอะ ทบเงินอะมันจะปิงปองขนาดไหนวะ อันนี้ไม่แนะนำนะไม่แนะนำนะถ้าปิงปองก็ เนี่ยฮะ เราลังเลนะถ้าเราตามปิงปองก็ได้ไปแล้วนะ7เรา7ชน เอ้ยอย่างนี้ต้องเตาทบน้ำเงินนะทบน้ำเงินนะเสมอแบบนี้นะโอกาสชนก็มีอีกนะ ทบน้ำเงินครับ ชน ทบเงินครับทบเงินตามต่อไปครับ ถ้าเสมออย่างเงี้ยผมมักจะ ตามสีที่เสมอไปฮะ น้ำเงินไป จากประสบการณ์ โอเคฮะลองดู นี่ฮะนี่ฮะโอ้โห2ว่ะ เนี่ยมันจะเสมอเอานะฮะ ชนนั่นไงนะ เนี่ยมันโอกาสชนมีสูงนะใครอยากชนลงชนชนได้นะถ้าเกิดชนปุ๊บก็ลงชนอีกทีนึงนะ ชนอย่างเงี้ยฮะ ถ้าชน2ครั้งผมว่า ยังไงก็เงินนะทบเงินไป ตามระบบเราฮะตามระบบเรา ตามระบบเรา ถ้าชนเราต้องตามชนนะตามเงินไป ฮะ โอ้โหเอ้ยได้อยู่นะ7นะ7สูงนะเรียบร้อยฮะนะฮะ นะครับบวก10ครับบวก10ไม้ครับวันนี้โอเคฮะ จริงน่าเล่นต่อนะแต่พอก่อนดีกว่าฮะเดี๋ยวมันจะแตก โอเคครับยังไงก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับวันนี้วันที่19เนาะโอเค เวลาตอนบ่ายๆนะฮะยังไงก็ ขอฝากใครอยากเข้ากลุ่มนะก็แอดไลน์มาได้นะฮะโอเคครับไงคลิปนี้ขอฝากไปนะฮะสวัสดีครับผม